วันนี้จะมาสอนวิธีการเอาโพสต์มาใส่ในหน้าเพจของบล็อกนะครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือหน้าบล็อกนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ มันไม่เหมือนหน้า home นะครับ จะมีโพสต์โชว์อย่างนี้นะครับ แต่หน้าบล็อกเนี่ยยังไม่มีอะไรโชว์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา blog post นะครับที่เราสร้างนะครับมาโชว์ที่หน้านี้นะฮะทำยังไงเดี๋ยวมาที่หน้า dashboard ของเรานะครับ เข้ามาที่หน้า dashboard นะครับ แล้วเลือกไปที่ setting นะครับ แล้วก็เลือกตรงคำว่า leading นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า post page นะครับ ให้เราเลือกเป็นบล็อกของเรานะครับ เลือกเป็น blog page นะครับ จากนั้นกด save change นะครับ หลังจากนั้นกลับมาที่หน้าบล็อกของเรานะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าบล็อกมันโชว์ตรงนี้แล้วนะครับ <coughs> ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการโชว์โพสต์บนหน้าบล็อกนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมีวิธีการโชว์แบบใช้ปลั๊กอินนะครับ ก็คือเราอาจจะทำเป็น grid นะครับ ก็คือทำเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเป็นคอลัมน์นะครับ เดี๋ยวทำยังไง เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ